จงรีบทำ9สิ่งนี้เงียบๆคนเดียว จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน ความเห็นจากคนรอบข้าง และความคาดหวังที่เราต้องแบกรับ บางครั้งทางรอดเดียวของเราอาจไม่ใช่การฝืนเดินไปท่ามกลางสายตาคนอื่น แต่คือการเดินเงียบๆเพียงลำพัง เพราะบางการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงในชีวิต มันต้องเกิดขึ้นเงียบๆคนเดียว ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครปรบมือ แต่ผลลัพธ์จะดังกึกก้องไปทั้งชีวิต นี่คือ 9 สิ่งที่หากคุณรีบทำเงียบๆคนเดียว มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล 1. ตื่นเช้าและจัดวันของคุณก่อนใคร การตื่นก่อนโลกคือการเริ่มต้นก่อนคนอื่น ไม่ใช่เพราะจะเหนือกว่าใคร แต่เพราะคุณจะมีเวลาให้ตัวเอง โดยไม่ถูกรบกวน คุณจะมีเวลาคิด ทบทวน วางแผน คุณจะมีเวลานั่งอยู่กับความเงียบ ฟังหัวใจตัวเอง ก่อนที่โลกจะโยนเสียงวุ่นวายมาใส่หัว ตื่นเงียบๆ และใช้เช้าของคุณอย่างศักดิ์สิทธิ์ ขณะคนอื่นยังงัวเงีย คุณกำลังเดินหน้าแล้ว 2. ฝึกวินัยส่วนตัวโดยไม่ต้องบอกใคร วินัยคือพลังลับที่คนประสบความสำเร็จทุกคนมี แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ วินัยจริงๆ ไม่ได้สร้างต่อหน้าคนอื่น แต่มันถูกสร้างในห้องที่ไม่มีใครเห็น ลองตั้งเป้าหมายเงียบๆ ว่าคุณจะออกกำลังกายวันละ 20 นาที จะเลิกกินของไร้สาระ จะอ่านหนังสือวันละบท จะเลิกเล่นมือถือก่อนนอน ไม่ต้องโพสต์ ไม่ต้องบอก ไม่ต้องอวด ให้ผลลัพธ์ของวินัยเป็นคนพูดแทนคุณ 3. สร้างรายได้ที่ 2 โดยไม่ให้ใครรู้ อย่าเพิ่งบอกใครว่าคุณจะรวย อย่าเพิ่งประกาศว่าคุณกำลังสร้างอะไรใหม่ แต่ให้ลงมือทำเงียบๆ สร้างรายได้อีกช่องทางเล็กๆ อาจเริ่มจากขายของออนไลน์ เขียนคอนเทนต์ ทำงานฟรีแลนซ์ หัดเทรดเล็กๆ หรือเรียนรู้ธุรกิจใหม่ สร้างรากฐานเล็กๆ โดยไม่อวด เพราะวันที่คุณไม่ต้องขอยืมใคร วันนั้นคุณไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรทั้งสิ้น 4. ลบสิ่งรบกวนชีวิตโดยไม่บ่น คุณไม่จำเป็นต้องประกาศให้โลกรู้ว่าคุณเลิกติดมือถือ คุณไม่จำเป็นต้องโพสต์ว่าจะหายไปจากโซเชียล 7 วัน แค่หยุด แค่หายไป แค่กลับมาอยู่กับชีวิตจริง โดยไม่ต้องขอคำอนุมัติจากใคร ลบแอปที่รบกวน หยุดคุยกับคนที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ ไม่ต้องดราม่า ไม่ต้องโพสต์ แค่ทำเงียบๆ แล้วชีวิตคุณจะเบาขึ้นอย่างเหลือเชื่อ 5. ทบทวนอดีตและให้อภัยตัวเองแบบลึกที่สุด บางคนเดินไม่ออก เพราะยังติดอยู่ในอดีต แต่คุณไม่จำเป็นต้องรอให้ใครมาเข้าใจ ไม่จำเป็นต้องรอให้ใครขอโทษ ให้อภัยตัวเองเงียบๆคนเดียว พูดกับตัวเองอย่างจริงใจว่า พอแล้ว พอกับความรู้สึกผิด พอกับการโทษตัวเอง คุณไม่ต้องกลับไปแก้ไขอดีต แต่คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ตั้งแต่ตอนนี้เงียบๆคนเดียวก็พอ 6. อ่านหนังสือที่ยกระดับชีวิต ทุกครั้งที่คุณอ่านหนังสือดีๆ มันไม่ใช่แค่การรับข้อมูล แต่มันคือการอัปเกรดสมอง เริ่มต้นจากวันละหน้าสองหน้า หามุมเงียบๆ ปิดโลก แล้วปล่อยให้ตัวหนังสือนำพาคุณไปไกลกว่าคนทั่วไปจะเข้าใจ หนังสือเล่มหนึ่งอาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ และความเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุด มักเริ่มจากหน้ากระดาษในห้องเงียบๆคนเดียว เขียนบันทึกหรือไดอารี่เพื่อเช็คตัวตน เขียนวันละย่อหน้า ไม่ต้องแชร์ ไม่ต้องให้ใครอ่าน แค่เขียนเพื่อให้คุณรู้ว่าตัวเองกำลังรู้สึกอย่างไร การเขียนคือการคุยกับตัวเองในระดับลึก มันจะทำให้คุณเข้าใจว่าอะไรที่คุณควรเก็บไว้ อะไรที่คุณควรปล่อยไป แล้ววันที่คุณมีความเข้าใจตัวเองมากพอ โลกภายนอกจะหยุดควบคุมคุณทันที 8. ตัดคนบางคนออกไปโดยไม่ต้องอธิบาย ไม่ใช่ทุกคนที่ควรอยู่ในชีวิตคุณ บางคนอยู่แค่เพื่อดึงคุณลง บางคนอยู่เพื่อดูคุณล้ม อย่ารอให้เขาทำร้ายคุณรอบต่อไป อย่ารอให้คุณหมดพลังจนเดินไม่ไหว แค่ค่อยๆห่างออกมา เลิกตอบ เลิกหา เลิกพยายาม เงียบๆ โดยไม่ต้องบอกว่าฉันเลิกคบเธอแล้ว เพราะการตัดคนเงียบๆ คือพลังของคนที่เคารพตัวเอง 9. สร้างเวอร์ชั่นใหม่ของตัวเองแบบไม่ต้องประกาศ คุณไม่ต้องบอกโลกว่าคุณกำลังเปลี่ยน แค่เปลี่ยน แค่เริ่ม ไม่ต้องตัดผมใหม่ ไม่ต้องซื้อของใหม่ แต่ให้เริ่มทำสิ่งที่คนเวอร์ชั่นเดิมของคุณไม่เคยกล้าทำ เริ่มออกจาก comfort zone เริ่มลงทุนในตัวเอง เริ่มพูดกับตัวเองดีๆ เริ่มปฏิเสธสิ่งที่คุณไม่อยากทำจริง ๆ ให้การเปลี่ยนแปลงของคุณพูดด้วยผลลัพธ์ คนอื่นจะรู้ได้เองว่าคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สรุปส่งท้าย โลกทุกวันนี้วุ่นวายเกินกว่าจะได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง และบางทีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ได้เกิดตอนคนยืนปรบมือให้คุณ แต่มันเกิดตอนคุณนั่งอยู่คนเดียวเงียบๆกลางคืน แล้วเลือกที่จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จงรีบทำ9สิ่งนี้เงียบๆคนเดียว ไม่ต้องรีบสำเร็จ ไม่ต้องรีบอวด แต่แค่คุณเริ่มต้น โลกทั้งใบของคุณก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปอย่างไม่มีวันย้อนกลับ